ท่านชื่อว่าอะไรเนี่ยพระองค์ท่านเขาชื่ออะไร
บลู
ไม่รู้ ไม่รู้ใช่ไหมเดี๋ยวพี่จะบอกให้เขามีชื่อว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะคะนี่คือชื่อย่อๆนะยังไม่หมด แล้วรู้ไหมคะว่าพระองค์ท่านมีพระราชกรณียกิจอะไรบ้างรู้ไหม ไม่รู้อีกแล้วใช่ไหม ถ้าอยากรู้เดี๋ยวพี่จะให้พี่จอยกับพี่อุ้มมาเล่าให้ฟังใครอยากรู้บ้างยกมือขึ้น แต่ก่อนอื่นยังเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่จะให้ฟังเพลงก่อน
ทำไมพระราชาเดินไปในป่า
จึงต้องเดินลุยน้ำ
ท่านลำบากเพื่อทำ
ให้พวกเราสบาย
ทำไมทุกบ้านจึงมีรูปท่านติดไว้
เป็นหลักคอยเตือนใจ ให้เราทำความดี ไม่เหนื่อยเกินไปอย่างที่แล้วมา ขอตามรอยของพ่อ
ทรงมาหลายปี
ทำไมพระราชาถือแผนที่เอาไว้
ท่านอยากจะทรง
ทำไมพระราชาเดินไปในป่าเขา
ท่านทรงห่วงใยคนที่เขาอยู่ห่างไกลเห็น เมืองไทยได้ทุกที่
เพราะอะไรพระราชาถึงต้องทำแบบนี้
ท่านอยากให้เรามี ชีวิตที่เป็นสุข ทง
เพียงและพอจากหัวใจ
เพื่อเราเรื่อยมา ถึงเวลาทำให้ท่านสุขใจ ร่วมกันสร้างความดีด้วยใจ และกาย
ทำไมไม่หยุดพัก ทำไมหยุด ไม่หยุดพัก ไม่หยุดพัก
สร้างความดีด้วยใจและกาย
ไปข้างๆเลยที่เหลือไว้เลย
ท่านทรงห่วงใยคน ที่เขาอยู่ห่างไกล
ด้วยใจ และกายก้าวตามรอยพระ
ค่ะวันนี้เดี๋ยวพี่จะเอามาพูดเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ มีทั้ง ทฤษฎีแบบเชิงเดี่ยวแล้วก็ทฤษฎีแบบผสมนะคะ มีตัวละครมี2ตัวนะคะ มีทั้งนายดำแล้วก็นายแดงนะคะ แล้วก็อยากให้น้องๆคิดนะคะว่าสองคนเนี้ยผลสรุปแล้วจะเป็นยังไงนะคะ ลองมาดูกันนะคะ
เดี๋ยวก่อนดิจ้า
ว้าวไม่เห็นเลย
แล้วเก้าอี้ไปตัวด้วยเก้าอี้ไปตัวด้วย
ข้อเก้าอี้ตัวหนึ่งเก้าอี้ตัวเล็กอะนายดำปลูกถึงหน้าอ้อยปลูกอ้อยไร่
ส่วนนายแดง ปลูกอ้อย แค่นี้แหละ น้อยจากนั้นก็ปลูกกล้วย
ปลูกอย่างละอย่างปลูกเยอะแต่ปลูกอย่างละเล็กละอย่างน้อย
นี่พยาบาลเหรอ
โรงพยาบาล
ลำไย ต้นลำไยค่ะ
เฮ้ยต้อง
อย่าถามอย่าถามค่อยถามตอนจบ
ตัวใหญ่นั่ง
ข้าวโพดนะคะ
นั่งนะคะเดี๋ยวเพื่อนไม่เห็นนะ
นั่งนะเรียบร้อย
พืชสมุนไพรนะคะ
ต้นนั่ง
ค่ะ แล้วก็เลี้ยงปลาด้วยนะคะ
นายดำหิว
ดำหิวไปตลาด
ตัดอ้อย
อ้อนบัง
ตัดอ้อยไปขาย
มา
ได้เงินมา ไปซื้อปลา
ส่วนนายแดงเหรอ
ที่ตลาด
ส่วนนายแดง หิวไม่ต้องไปตลาด แค่ไปหน้าบ้านไปตกปลามา ก็ได้ปลามาแล้ว เอามาทำอาหารกิน ไม่ต้องเปลืองเงิน
บนกระดานบนกระดาน
พอประมาณ แล้วก็มีเหตุผลมีภูมิคุ้มกันอยู่บนเงื่อนไขของคุณธรรมแล้วก็มีความรู้ค่ะ โอเคไปนั่งโต๊ะ
อันนี้ขีดค่าทิ้งอันนี้ใช้แล้วขีดค่า ต่อไปปลูกพืชสมุนไพรนะปลูกพืชสมุนไพรใครเป็นคนปลูกนายแดงหรือนายดำชื่ออะไรชื่ออะไร เอาเขียน ปลูกพืชสมุนไพร นี่ดินสอ ถึงไหนแล้วนะอะไรคนเนี้ยอ่านว่าอะไรอ่านว่าอะไร
ปลูกพืช เนี่ย ยิ้มหน่อยนะดูก่อนเนี่ย
ตรงนี้มาตรงนี้ เนี่ยไอ้แถวเนี้ยแหละเนี่ยเดี๋ยวกูเขียนให้ ตรงเนี้ย มาเติม
ให้ระบายสีก่อน
ตรงไปเลย
ตั้งให้ระบายสี
นี่จะลงหาย
แบบไหน
สอนหน่อย
ก่อนเลย
อยากทำคนเดียวด้วยนะ
เขียนต่อไปหาหมอต่ออ่ะใครพา
ไปพี่
<laughs>